พอลงทะเบียนปั๊บแม่งมาเลยมาแล้วจะยึดมิเตอร์ไฟมีของคุณค้างอยู่ที่ศูนย์ไปรษณีย์มาเพียบเลยนะมาดูหน่อยปรากฏนอกจากซีกคนจะเอาตังค์ ก็ไม่รู้เรื่องแล้วอันนี้ซีกคนที่จะมาลงทะเบียนเป็นร้านค้าเลื่อนเหตุผลคืออะไรเหตุผลคืออะไรอ่ะไปฟังหน่อยฮะ
ครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ขณะนี้สิ่งที่เราประเมินคือเราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนสับสน นะครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็ทะลักเข้ามานะครับลงทะเบียนหน้าวันแรกนะ18 10 กว่าล้าน13 ล้านอะไรนะครับจนถึงวันนี้ก็20 กว่าล้านแล้วเนี่ยเพราะนั้นคนก็สนใจที่ลงมาตรงนี้เยอะและขณะเดียวกันเราก็ได้รับฟัง คำถามต่างๆในผ่าน111 4 ตัวเนี่ยนะครับว่ามีเรื่องราวรายละเอียดอย่างนู้นอย่างนี้เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เรากำลังทำเรื่องใหม่ เพราะนั้นพี่น้องประชาชนเองก็ อาจจะยังมีความไม่ชัดเจนหรือความต้องการเข้าใจอย่างดีเพื่อให้การทำงานในเรื่องการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตสามารถได้กดประสิทธิภาพสูงสุด เพราะนั้นเราคำนึงถึงแล้วเราคิดว่าถ้างั้นเราให้ผ่านช่วงนี้ไปเพราะว่าจริงๆมีเวลานะครับเงินจะออกประมาณก็ประมาณพฤศจิกานะครับแล้ว1 ตุลาก็จะเป็นช่วงเดือนที่เราจะมา ลงทะเบียนกันจริงๆเพราะฉะนั้นเวลานี้ยังมีเวลาเหลืออีก2 เดือน นะครับก็เลยคิดว่าเราเลื่อนไปก่อนดีกว่าเพื่อไม่ให้สับสนนะครับให้รับเป็นเรื่องๆตอนนี้เป็นเรื่องคนเอาคนให้จบเป็นเรื่องคนจบเดี๋ยวเราเอาเรื่องร้านค้ามาเราก็จะพูดทีเดียวนะครับทุกอย่างขณะนี้เตรียมพร้อมไปหมดแล้วครับ
ควายควายควาย วันนี้ห้วยชัดดีนะเป็นไงสัญญาณชัดดียัง สัญญาณห้วยผมไปถึงหูท่านยังกระทบกระดูกค้อนทั้งโกลนยังควายควายควายเพื่อป้องกันการสับสนนี่ ไม่อยากจะบ่นเองนะ เพื่อป้องกันการสับสนนี่ เวลาดูสารแหน่ TikTok นะผมเนี่ยสารแหน่ผมบอกไง TikTok ผมไม่เลิศหรอกเพราะว่าโดนบล็อกตลอดโดนปิดตลอดแต่ว่าสารแหน่คนอื่นและเวลาสารแหน่เนี่ยมันต้องเป็นทีมอ่านคอมเมนต์เขาเลย คุณเป็นหนึ่งในทีมอ่านคอมเมนต์ไหมครับ ถ้าเป็นเราคือเพื่อนกันนะ ตอบเผือกกูเยอะมากเลยเนี่ยนะเมื่อกี้บอกเนี่ยป้องกันการสับสนเอาเรื่องแรกก่อนนะประชาชนสับสน ใครสับสน มาดูสิประชาชนบอกว่าเราขึ้นมาหน่อยมีไหม มีตั้งหลายใบเนาะขึ้นมาเลยทีละอันทีละอันเนี่ยเดี๋ยวเรียงว่าตรงไปนะกลัวต้องการกลัวประชาชนสับสนเนี่ยเดี๋ยวเราก็เดือนพฤศจิกาอ้าว คือถ้าฉันเป็นร้านค้านะพฤศจิกาแล้วเหรอพฤศจิกาเหรอนี่ สิ้นเดือนที่แล้วกูยังไม่มีเงินค่าเช่าแผงกูเลย เนี่ย สิ้นเดือนที่แล้วกูยังไม่มีเงินค่าเช่าแผงแล้วกูปิดไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย สิ้นเดือนที่แล้วกูยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตกูเลย สิ้นเดือนที่แล้วกูไม่มีเงินจ้างแรงงานนำเข้าแล้ว เล y off ไปแล้ว ฟังดูดีนะ lay off คือให้ออกไปแล้ว2 คนไม่มีตังค์แล้วค่าล้างจานเด็กหน้าร้านไม่มีแล้ว เนี่ย ประชาชนไม่สับสนละฮะที่สับสนคือรัฐบาลใช่เนี่ยต้องไปอ่านคำ คอมเมนต์ทีมอ่านคอมเมนต์ไหนดูซิใครเป็นทีมอ่านคอมเมนต์เหมือนผมบ้าง แต่ผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์รายการตัวเองเลยอยากให้มีเสียงชุยอันนี้ขอแนะนำแบบที่ แนะนำหน่อยนะฮะอันนี้นอกเรื่องเดี๋ยวผมลืมคือมีน้องที่เขาที่บอกอะเขาเขียนไปหาคุณเอภักดีฮะ คุณเอขอไลน์อาจารย์กบหน่อยสิเขาคงคิดว่าผมสนิทกันนะก็สนิทนะสนิทมากอะน้องเอเนี่ยนะ น้องเอนี่เล่นกีฬาด้วยกัน น้องเอก็เลยเขียนมาถามผมพี่กบมีคนเนี่ยผมไม่รู้จักหรอกคนเนี้ยเขาเขียนมาบอกว่า ขอไลน์อาจารย์กบให้หน่อย บอกให้ไปเถอะไม่เป็นไร มันฆ่ากูไม่ได้หรอกนะเขาไลน์มาเสร็จเขาก็บอกเนี่ยเนี่ยเขานั่งฟังรายการเดี๋ยวเขาจะทำเสียงให้เนี่ยแล้วก็ทำจริงเหรอผมไม่ได้รู้อุ้ยเขาทำจริงจังมากเลยนะคือที่บอกว่าเนี่ยที่บอกว่ายังไม่ได้ส่งมาเพราะว่าเขาประกอบเป็นเครื่อง มีปุ่ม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  นะแต่วันนี้ท่านน้องดูอยู่นะ นี่มีคนบอกขอเสียงทุย ผมถึงว่าไง ไม่ต้องทำฮะทุยทุยทุยควายควายเนี่ย ได้หมดอะ เร็วสุดแหละ ไม่ต้องมาดิจิตอลหรอกดิจิกูนี่แหละนะ เนี่ยประชาชนสับสน เลื่อนเวลาติดคุกเอาขึ้นมาใหม่ก็ได้เนี่ยอันเมื่อกี้ ไม่ต้องที่อ่านคอมเมนต์คือยังไม่ต้องถึงผมอะเอาประชาชนอยู่เขาไม่โง่ เฮ้ยมึงเลื่อนมาเท่าไหร่แล้วแต่ที่ไม่เลื่อนคือความชิบหายประเทศชาติกันวันนี้หุ้นทะลุตูดตีดแล้ว แจกทันทีค่ะ อันนี้เดี๋ยวเลื่อนเวลาติดคุกเอาเมื่อกี้ก่อนแผ่นเมื่อกี้ข้างล่าง เผื่ออ่านไม่ทันนะฮะประชาชนไม่สับสนที่สับสนคือรัฐบาลเลื่อนเวลาติดคุกใช่ เพราะว่าไอ้คนที่แถลงเนี่ยก็คือคุกอยู่ในตีนข้างของมึงแล้วอะ แจกทันทีไม่รู้ปีไหน คิดไปทำไปการวางแผนล่วงหน้าไม่มี สู้ๆเพื่อเงินทอนใช่ไม่จะทำเหี้ยทำไมอะมาแจกแล้วได้อะไรอะไม่ได้อะไรไม่ต้องมาผ่านนี้เป๋า ไม่แจกเป๋าตังไม่แจกมันเข้าเป๋ากูตุง ดูแล้วงานนี้บรรลัยแต่บรรลัยคือประเทศชาติครับ ซื้อเวลาต่อไปจ้า ทำท่าไม่ดีแล้ว เตรียมการอะไรท่านเพื่อประชาชนเหรอหรือเพื่อใครเพื่อควายเพื่อพ่อมันไง จะได้หรือยัง ไม่เข้าครม.เลย เราเตรียมการเลื่อนมาตลอดคือเตรียมการนี่คือเลื่อนตลอดใช่แน่นอนที่สุดคือเลื่อนนะ มันก็สำแดงด้วยสิ่งที่เห็นด้วยตัวเลขที่จับต้องได้ว่า GDP มันไม่ขึ้นมันต่ำลงทุกวันวันนี้ตลาดหุ้นต่ำสุดในอายุของรัฐบาลนี้วันนี้ซึ่งไม่รู้พรุ่งนี้จะต่ำกว่านี้ไหมเพราะมันมีข่าวดีสำหรับตลาดหุ้นไหมไม่มีฮะ วันที่7มีคดียุบพรรคซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวนะ แต่วันที่14เขายังไม่รู้ว่าตกลงรัฐบาลอยู่ไหมหรือไม่อยู่หรือสมมติว่าเฮ้ยกูปล่อยข่าวเองก็ได้วะ เดี๋ยวมียุบสภาก่อนวันที่14ไว้ผมถามในตลาดหุ้นมันจะเป็นยังไง เกิดวันที่13เขายุบสภา ก็คือไม่ตายหรอกเพราะเป็นกลไกอะตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าเฮ้ยตลาดหุ้นมันอยู่ไหม มันก็ไม่อยู่ วันนี้มันก็สำแดงแล้วหุ้นมันก็ลงทุกวันทุกวันเนี่ยเอาหล่นหมด นะฮะหล่นหมดนะแม้แต่โทรศัพท์กูก็หล่นเนี่ย มันก็ร่วงหุ้นก็ร่วง หุ้นมันก็ร่วง เนี่ย เลื่อนไปปีหน้าโน้น เลื่อนไปปีหน้าโน้น เลื่อนไปจ่ายก่อนเลือกตั้งใหม่นู่นนี่ไงเห็นไหมเลื่อนไปก่อนเลือกตั้งใหม่เห็นไหมคนยังคิดได้เลย แต่ว่าอะไร ถ้าเกิดมียุบสภา เพราะถ้าเลื่อนไปก่อนเลือกตั้งใหม่ตามวาระอีก4 ปีคงไม่รอดละฮะเพราะว่ารัฐบาลคงเลี้ยงไม่รู้จะเอาอะไรมาหลอกแหละว่า อันนี้คือว่าสมมติถ้ายุบสภาวันที่13เห็นไหมมึงอยากได้กูใช่ไหมมึงต้องเลือกกูใหม่นะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเนี่ยอุตส่าห์ทำทางลัดไว้แล้วเนี่ยทางเละทำแล้วเนี่ยจะจ่ายอยู่แล้วเนี่ยพฤศจิกาจะได้ไปยุบสภาก่อนก็ต้องเนี่ยเดี๋ยวไปรอเลือกตั้งเยอะๆเขาหน้าขอแลนสไลด์ถ้าแลนสไลด์ก็สภาตอนนี้นะครม.นัดแรกได้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่ผมคิดให้นะ อ้าวจะไปรู้เหรอ ไอ้เศษ ถุยเนี่ย มันถึงไม่เข้าครม.แล้วทำไมไอ้นักโทษเดนนรกมันถึงขอไปดูไบ เพราะยังไม่รู้ว่าก่อนวันที่14เนี่ย ความมั่นคงของรัฐบาลเนี่ยมันมีแค่ไหน ถ้าสมมุติไอ้เศษถุยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะอาหารเม็ดน่ะยางของอาหารเม็ดน่ะนะเหมือนแบบข้าวแดงแกงร้อนที่ลาดกระบาลอยู่เดี๋ยวไม่มียางไงถูกไหมถูกไหมลาดกระบาลอยู่เนี้ยนะข้าวหมาเนี่ยอาหารเม็ดที่ลาดกระบาลเนี่ยมันไม่มียางมันยุบสภาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงเฮ้ยกูต้องไปหาหมอรักษาเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยดูไบดีกว่าเว้ย นะ ยื่นไปก่อนแต่ปรากฏว่าศาลไม่ปัญญาอ่อนไง ไม่ได้ไป นะและอย่างมันกะว่ามันได้ไปพุ่งตรงทำมาเยอะแล้วไงโอ้ยพี่หารเยอะแค่ไปดูไบเนี่ยกูทำให้ดูกูไปเชียงใหม่ทอดกฐินได้หมดกูไปดูไบให้ดูเพราะถ้าไปได้เนี่ยนะถ้าสมมติมันได้ไปเนี่ยเห็นไหม มึงจงมาแดกอาหารเม็ดกูที่บ้านจรัญจันไรแล้วกูจะเชื่องประเทศชาติของกูเป็นพรรคไหนมึงต้องซีโรราบกูหมดถ้าสมมติมันได้ไปถูกไหมเราก็ต้องคิดโอ้ยเฮียนี่ทำได้ทุกอย่างเลยนะถ้าเราจะเล่นการเมืองกูถ้ากูไปขวางมันเนี่ยกูไม่รอดแล้วถ้ากูเป็นสื่อเนี่ยกูต้องไปสยบมันแล้วกูต้องไปเลียมันแล้วเนี่ย นี่พูดตรงนะนี่พูดตรงนะ นี่พูดตรงๆเลยนะน้องรักของผมที่เขาอยู่คนละค่ายกันเนี่ยนะคงรู้ว่าน้องรักใครเนี่ยเขาเขียนไลน์มาหาผมแล้วน้องรักผมเนี่ย น้องรักน้ำมะพร้าวเนี่ยพูดจริง พี่กบนะพี่ย้ายข้างได้พี่ก็ย้ายนะนี่ผมหวังดีกับพี่นะเนี่ย แต่ผมถามเนี่ยถ้าสมมติมันได้ไปดูไบเนี่ยเราก็นั่งนึกแล้ว บริษัทกูนี่กูจะไปอยู่ข้างไหนดีวะสื่อของกูอยู่ทางไหนพรรคกูนี่ กูจะไปขวางมันดีไหมหรือจะไปสู้กับมันกูต้องไปแดกอาหารเม็ดนะ ถึงที่อยู่รอดจะลงทุนกูต้องไปแดกอาหารเม็ด ก็จะไปอยู่กับมันมันบอกไม่เอาเนี่ยก็ตายห่าดิเจ๊ง ก็ต้องคลานเข่าเข้าบ้านจรัญจันไรหมดแต่บังเอิญว่าเฮ้ยมันไม่เป็นดังหวังเว้ย เสือกอาหารเม็ดไปไม่ถึงมั้งมันก็เลยไม่ได้ไปดูไบ เอาไงดีวะกูจะไปตั้งหลักก่อนก็ไม่ได้ตั้งเนี่ยนี่มันคือความไม่แน่นอน uncertainty ที่เกิดขึ้นมันสะท้อนออกมาในตลาดการลงทุนอย่างเช่นหุ้น ประเดประดังเข้ามาหลายเรื่องแหละต่างประเทศด้วยแหละแต่ว่าบ้านเราเนี่ย ถูกไหมไอ้ local เนี่ยเขาเรียกอะไรสถานการณ์ local factor เนี่ย